สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวที่ตกเป็นดราม่าร้อนๆหลังชัยชนะของนักมวยไทยในต่างแดนเมื่อวันก่อนมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นสุดเดือดของแฟนหมัดมวยชาวกัมพูชาหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานักมวยไทยของเราอย่าง Yothin เอฟ เอ Group ขึ้นชกชิงแชมป์ WBC มวยไทยที่ประเทศออสเตรเลียเจอกับนักมวยกุนขแมร์เจ้าของสองเหรียญทองซีเกมอย่างเบิร์ด Songkherm แล้วเป็นทาง Yothin ที่สามารถเอาชนะนักมวยกัมพูชาไปได้แค่เพียงในยกแรกเท่านั้นหลังจากที่นักมวยไทยของเราฟันศอกใส่นักมวยเขมรจนมีแผลแตกและแพทย์สนามตัดสินใจให้ยุติการชกอาจทำให้ทาง Yothin เป็นฝ่ายชนะแล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์กลับเมืองไทยได้สำเร็จ แต่จากผลการตัดสินที่ออกมาแบบนี้ทางฝั่งกัมพูชาเขาก็รู้สึกไม่พอใจกันเป็นอย่างมากอันทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนสื่อโซเชียลในบ้านเขากันอย่างมากมายแบบข้ามคืนข้ามวันจนกระทั่งถึงตอนนี้ ในขณะที่ตัวนักมวยที่ขึ้นชกอย่างเบิร์ด Songkherm เองก็ได้มีการโพสต์ลงโซเชียลในเชิงเหน็บแนมการตัดสินไฟต์นี้ด้วยเช่นกันก่อนที่เจ้าตัวจะลบโพสต์ออกไปในภายหลัง แต่ถึงแม้จะได้ลบออกไปแล้วแต่มันก็ได้จุดกระแสความไม่พอใจให้กับแฟนมวยชาวกัมพูชาในวงกว้างและมีหลายคนเลยที่ได้บุกเข้าไปคอมเมนต์โจมตีการตัดสินใจของแพทย์สนามใน Facebook ของทาง WBC มวยไทยด้วย โดยที่พวกเขาส่วนใหญ่ได้มองว่าแพทย์สนามทำหน้าที่อย่างไม่ยุติธรรมยุติการชกเร็วเกินไปในความคิดของเขาเพราะมองว่าแผลแตกไม่ได้อันตรายจนถึงขั้นต้องยุติการชกและก็ได้มองว่านี่มันเป็นการตัดสินใจเพื่อต้องการให้นักมวยไทยนั้นได้แชมป์เนื่องจากเกรงว่านักมวยกุนขแมร์จะสามารถเอาชนะมวยไทยได้ ซึ่งตรงนี้แฟนมวยชาวเขมรเขาได้แสดงความคิดเห็นหลังไฟต์นี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์ของพวกเขากันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกของแฟนมวยกัมพูชานี่ได้มาคอมเมนต์ตำหนิประเทศที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยเชื่อว่าออสเตรเลียเป็นชาติแห่งความยุติธรรมและก็ความเสมอภาคแต่ว่ามันกลับไม่ใช่นี่มันไม่แฟร์เลยกับเบิร์ด Songkherm มันน่าอับอายมากถ้าแพทย์ที่หยุดการชกมีการรับสินบนจากตัวแทนของนักมวยไทย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเรื่องนี้ว่าพวกเขาไม่ได้มีการให้เงินสินบนกันหรอกแต่นี่มันเป็นรายการของคนไทยดังนั้นพวกเขาจึงรอโอกาสที่พวกเรานั้นพลาดที่พวกเขาก็จะทำการยุติการชกให้เราพ่ายแพ้หรือพูดได้ว่ามันมีการเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ว่า นี่มันเป็นการตัดสินใจที่บ้าบอของหมอสนามผมคิดว่าพวกเขาควรไปเป็นหมอรักษาสัตว์ดีกว่า มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับการชิงแชมป์ WBC ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่า เราขอยืนกรานให้มันมีการสืบสวนแพทย์สนาม ผู้ซึ่งมีความลำเอียงให้มีการหยุดการชกจากการบาดเจ็บแค่เพียงเล็กน้อย นี่มันเป็นการชกชิงแชมป์โลกอันน่าอับอาย ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยสหพันธ์มวยไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาอ้างอิงไปถึงมวยไทยคู่บิ๊กแมตช์ที่เคยมีแผลแตกแต่ว่าสามารถชกกันจนจบว่า ขนาดคู่รถถังกับซุปเปอร์เล็กมีเลือดไหลออกมาอย่างมากมายกว่านี้ ยังไม่มีการยุติการชกกันเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองถึงเหตุผลในการตัดสินใจของแพทย์สนามในครั้งนี้ว่า นักมวยเขมรนั้นแข็งแกร่งมากในตอนนี้ พวกเขาจึงต้องการชนะนักมวยเขมร เลยต้องหาข้ออ้างให้มีการยุติการชก ที่คนต่อมาก็ได้มองเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ไทยนั้นเกรงกลัวว่าจะต้องพ่ายแพ้ ส่วนชาวกัมพูชาคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองต่อไปอีกด้วยว่า แมตช์นี้มันได้ถูกหยุดโดยคนไทย เพราะอีเวนต์นี้มันจัดโดยคนไทย คนไทยกลัวว่ากุนขแมร์จะแพร่หลายไปทั่วโลก ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า พวกเขาเกรงกลัวกุนขแมร์กันอย่างจริงจัง และกลัวที่จะแพ้ให้กับนักสู้ของเราแบบสุดๆ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย WBC ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาเหน็บแนมทางองค์กรมวยอย่าง WBC ว่า นี่มันไม่ใช่ WBC แล้ว แต่ว่าเป็น ดับเบิลยู ซี ซึ่ง ดับเบิลยู ซี เนี่ยก็เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษที่สื่อถึงส้วมนั่นเองครับ ในขณะที่แฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่า เข็มขัดมวยไทยของ WBC เนี่ยมันไม่ใช่ระดับโลก มันก็เป็นเข็มขัดที่ประเทศไทยซื้อชื่อแบรนด์มาใส่ ทุกคนควรเข้าใจด้วย ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อไปอีกด้วยว่า ประเทศไทยเนี่ยมักจะนำนักสู้ชาวเขมรและก็ศิลปะการต่อสู้ในแบบของเขมรมาทำให้อับอายกันบ่อยครั้ง มันเห็นได้ชัดว่าโปรแกรมนี้คือของคนไทย และเข็มขัดนี้มันก็ได้เตรียมไว้สำหรับประเทศไทย ส่วนแฟนมวยกัมพูชาคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ได้มองความพ่ายแพ้ของนักมวยเขมรในครั้งนี้ว่า มันเป็นเพราะประเทศไทยนั้นกลัวเรา เพราะมวยของเราได้โด่งดังขึ้นมาสักพักแล้ว ที่ก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ไทยนั้นกลัวจะเสียหน้าต่อชาวโลก เพราะการประกาศบนโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่บอกกันว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างกุนขแมร์กับมวยไทย และกรรมการผู้เชี่ยวชาญของ WBC ก็ได้มองเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่ Yothin ของไทยจะต้องพ่ายแพ้บนสังเวียนนี้ เขาจึงได้ผลักดันให้มีการยุติการชกของเบิร์ด Songkherm มันน่าอับอายนะ WBC ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาโพสต์เรียกร้องกึ่งท้าทายฝั่งไทยของเราด้วยว่า คุณกล้าที่จะรีแมตช์อีกครั้งกันไหม ชาวกัมพูชานั้นไม่เห็นด้วยที่กรรมการนั้นยุติการต่อสู้ นี่คุณกลัวนักมวยของคุณจะแพ้ถ้าต้องชกต่อไปใช่หรือไม่ ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ผมหวังว่าพวกเขาจะมีการจัดอีเวนต์สำหรับนักมวยทั้งสองคนนี้ให้ได้มีการพบกันอีกครั้ง หลังจากนี้ สาม หรือว่า หก เดือน ที่ไหนก็ได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะขอให้สปอนเซอร์เอานักมวยไทยมาที่กัมพูชาเพื่อความหวังในการที่เราจะได้แก้แค้นในดินแดนของเรา แต่นอกเหนือจากหลายความคิดเห็นที่เดือดดาลกันก่อนหน้านี้เนี่ยในขณะเดียวกันก็มีแฟนมวยชาวกัมพูชาที่เข้าใจการตัดสินของแพทย์สนามในครั้งนี้และก็ยอมรับผลการชกในไฟนี้อยู่เช่นกันครับแม้ว่าจะมีจำนวนที่น้อยนิดก็ตามที ดังเช่นชาวกัมพูชาคนนี้ที่ได้มาคอมเมนต์ว่า มันจบแล้วยอมรับความจริงกันเถอะอย่าได้ท้อแท้หรือว่าสร้างดราม่าบน เฟซบุ๊ก กันไปเลย ฝึกฝนต่อไปโอกาสมันยังมีอีกมาก ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการตัดสินของแพทย์สนามในครั้งนี้ด้วยว่านี่มันไม่ได้ผิดนะในไฟท์ของเทียร่ากับไซโยกก็เคยมีแผลแตกที่ตาและต้องยุติการชกแบบนี้ ทั้งไซโยกและก็เบิร์ดนั้นต่างพ่ายแพ้ควรยอมรับแล้วก็มาต่อสู้กันใหม่ในครั้งหน้ากันเถอะ นี่มันคือกีฬาถ้าไม่สามารถชนะก็ต้องยอมรับที่จะแพ้อย่าได้โจมตีกันบนโซเชียลแบบนี้เลย ขอมก็มีวัฒนธรรมที่ดีมีอารยธรรมที่ดีในขณะที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยว่า นักชกที่แข็งแกร่งจะต้องต่อสู้ต่อไปอย่างหนักถึงแม้ว่าจะต้องพ่ายแพ้ พวกเขาจะไม่มีการออกมาตำหนิใดๆ ก็หวังว่ามันจะมีสปอนเซอร์ที่ได้เชื้อเชิญให้ Yothin ได้มาชกรีแมตช์ที่ประเทศกัมพูชา ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนมวยชาวกัมพูชาที่มีต่อประเด็นนี้ที่ผมพอจะแปลมาให้ได้รับทราบมุมมองของพวกเขากันได้ที่จริงมีคอมเมนต์ที่เดือดดาลกว่านี้อีกแต่คิดว่าไม่น่าจะเหมาะสมที่มาแปลให้ได้ฟังกัน ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอดูกันครับว่า มวยคู่นี้จะได้มีโอกาสมารีแมตช์ล้างตากันตามที่แฟนมวยชาวกัมพูชานั้นเรียกร้องกันหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็จะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ